สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาแต่งตัวตัวละครอนิเมะนะคะ มีใครเนี่ยเคยดูเรื่อง Spy X Family หรือเปล่าเอ่ย ยกมือขึ้นกันหน่อยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งตัวเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวละครกันเลย มีใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า ตัวละครตัวแรกของเรานะจ๊ะขาดไม่ได้เลยน้องอาเนียฟอร์เจอร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแต่งเป็นยังไงดีนะน้องอาเนียนะคะเขาจะต้องมีดวงตาเนี่ยสีเขียวๆใช่ไหมงั้นเอาเป็นแบบดวงตาแบบนี้ละกันนะจ๊ะ แล้วก็ถัดไปเลยเติมคิ้วให้น้องกันหน่อยไหมแบบว่าให้มันมีความสดใสร่าเริงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งผมของเขานะคะจะมีความแบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากเลยนะ งั้นเอาเป็นสีนี้ละกัน แล้วก็ถัดไปนะจ๊ะปากของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีความแบบว่าสดใสร่าเริงนะคะ ยิ้มกว้างอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูซิงั้นเอาเป็นปากแบบนี้ละกันตะกี้เนี่ยมันเป็นฟันกระต่ายเนอะต่อไปนะคะทุกคนมาดูเลยแก้มของน้องอานีนะคะ น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขาชอบยิ้มสดใสตลอดเวลาเลยนะจ๊ะต่อไปเลยเรามาดูทรงผมกันดีกว่านะทรงผมนะคะน้องอานีเนี่ยเขาไว้ทรงผมเป็นแบบหน้าม้าอะไรแบบนี้นะคะ พี่โพนี่ว่าเอาเป็นหน้าม้าแบบนี้ละกัน แล้วก็เปลี่ยนสีผมนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆต่อไปนะจ๊ะขาดไม่ได้เลย ทรงผมของเขานะคะ เป็นผมสั้นเพราะงั้นเนี่ยลองเป็นทรงผมแบบนี้ละกันนะคะ นี่น่ารักเลยอะคือแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเลยเรามาดูนะคะ ในส่วนของเสื้อผ้ากันดีกว่านะ เสื้อผ้าของน้องนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่ทำเป็นแบบชุดนักเรียนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เอาเป็นแบบไหนกันดี พี่โพนี่จำได้ว่าเขาเนี่ยใส่ชุดนะคะ เป็นชุดนักเรียนเป็นชุดกระโปรงเลย เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะมาเลือกกระโปรงเป็นแบบนี้ละกัน แล้วก็เปลี่ยนนะคะ ให้มันเป็นแบบสีดำๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย แล้วก็ถัดไปนะจ๊ะน้องอานีเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าใส่เป็นเสื้อแขนยาวใช่ไหมงั้นเรานะคะมาเลือกเป็นแบบว่าเสื้อแขนยาวเนี่ยในนี้กันดีกว่านะแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีนะจ๊ะให้มันเป็นสีดำด้วยนะคะ ไหนลองดูซินี่เลยนะจ๊ะแต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้ ชุดของเขาเนี่ยจะต้องมีความแบบแดงแดงทองทองดำดำใช่ไหมแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบว่าพวกอ cเซสซอรี่นะคะที่มันเหมาะเจาะจัดๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะงั้นเนี่ยพี่โพนี่ว่างั้นเอาเป็นแบบนี้ละกันนะจ๊ะทุกคนดูดิเออมีความแบบว่าทองทองนะคะแล้วก็แดงแดงด้วยนะจ๊ะเอาแบบนี้กันเลย แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ บนหัวของน้องอานีเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่โพนี่ก็ไม่รู้มันเป็นกิฟต์หรืออะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเปลี่ยนสีก่อนนะเป็นแบบสีเหลืองๆแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะอุ้ยเหมือนอาเนียกันหรือยังคะแต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกรองเท้านะคะ ให้น้องกันดีกว่า เดี๋ยวถอดออกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเลือกเป็นแพ็คนี้เลยแพ็คคริสต์มาสแจกฟรีนะคะ กดเคลมกันมาเลย ชื่อนะคะแต่นแตนบอกเลยในนี้นะคะเขาจะมีพวกเสื้อผ้ากันด้วยเรานะคะจะใช้ชิ้นส่วนจากเสื้อผ้าในนี้นะเอามาแต่งตัวน้องอาเนียกันจ้ะอาเนียมาแล้วค่ะมาดูซิมีอะไรให้อาเนียใช้กันบ้างเอ่ยนี่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นถุงเท้าอันนี้นะคะให้น้องเนี่ยถือไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใส่นะแล้วเดี๋ยวเรานะคะไปที่นี่เลยร้านขายฮอทดอกนะคะเพื่อนๆมาเลยจ้า น้องอาเนียมาแล้วนะคะทุกคนนี่เลยแต่นแตนนะคะพี่โพนี่จะเอาถุงเท้าเนี่ยมาเปลี่ยนนะคะให้กับคุณพี่คนนี้เขากันนะจ๊ะเพราะว่าคุณพี่คนนี้นะคะเขากำลังใส่เป็นถุงเท้าสีขาวอยู่นะคะเพื่อนๆนี่เลยชืบนะคะตอนนี้เนี่ยน้องอาเนียก็ใส่เป็นถุงเท้าสีขาวกันมาแล้วนะจ๊ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ร้านขายรองเท้าร้านนี้กันดีกว่านะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเอารองเท้าจากที่นี่เนี่ยไปหนึ่งคู่นั้นแล้วก็ไปต่อกันเลยนะคะที่โรงเรียนสอนบัลเล่ต์กันเลยค่ะ แตนแตนแตนนะจ๊ะน้องอาเนียมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเอารองเท้านะคะจากน้องผู้ชายเนี่ยมาใส่กันดีกว่านะชืบเลยเปลี่ยนเลยนะจ๊ะแล้วก็เอารองเท้ามาใส่เลยชืบนะคะแตนแตนแตนเราก็กลายเป็นแบบว่าใส่รองเท้าสีดำกันเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยมาที่นี่ดีกว่านะจ๊ะเป็นร้านขายเครื่องสำอางกันเลยนะน้องอาเนียมาแล้วนะคะเพื่อนๆชืบๆเลยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบพวกบิ๊กอายด้วยนะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเลือกละกันนะคะเอาอันนี้ละกันนี่ชึบเลยแกะออกมาหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็ใส่ให้น้องอาเนียเลยจ้ะชึบเลยนะเดี๋ยวเรานะคะมาเปลี่ยนสีตาเนี่ยให้น้องเขากันดีกว่านะเป็นแบบสีเขียวๆนะคะแบบนี้ก็เลยค่ะเพื่อนๆเป็นไงจ้าสวยกันหรือเปล่าเอ่ยแต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะไปกันต่อเลยที่บ้านเล็กหลังนี้กันนะจ๊ะเพราะพี่โพนี่เนี่ยจำได้นะคะว่ามันมีฉากหนึ่งที่น้องอาเนียนะคะเขามีเป็นตุ๊กตาเนี่ยเป็นเพนกวินนะคะสีออกน้ำเงินน้ำเงินกันเลยนี่เลยนะจ๊ะในบ้านหลังเล็กเนี่ยชั้นที่สองนะคะทุกคนเขาก็มีเป็นเพนกวินด้วยนะงั้นเรานะคะเอาไปกันเลยดีกว่านะมีเป็นสองตัวเลยอะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่กันเลยนะจ๊ะตัวละครตัวถัดไปนะคะก็คือยอฟอร์เจอร์นั่นเองเป็นแม่ของน้องอาเนียนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันดีกว่านะเปลี่ยนสีผิวกันดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนดวงตานะคะพี่โพนี่จำได้ว่าดวงตาของยอนะคะเขาจะมีความแบบเป็นสีออกแดงๆนะคะเพื่อนๆเอาเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็ถัดไปเลยนะจ๊ะเอาเป็นแบบว่าคิ้วแบบไหนดีมีความแบบว่าเคร่งขรึมอะไรแบบนี้ดีไหมเอ่ยเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเปลี่ยนสีเนี่ยทั้งสีผมสีคิ้วนะคะให้มันเป็นแบบว่าสีดำๆดีกว่านะจ๊ะเพราะว่าผมของเขาเนี่ยเป็นสีดำเนอะนี่เลยเปลี่ยนสีกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาเลือกเป็นทรงผมกันต่อนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนพี่โพนี่จำได้ว่าชุดของเขาเนี่ยถ้ามันเป็นชุดแบบนี้นะคะด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่มีผมนะเอาออกไปเลยค่ะแล้วก็ผมด้านหน้านะคะมันจะเป็นแบบว่ายาวๆนะจ๊ะเอาเป็นแบบไหนดี แบบนี้ดีไหมเอ่ยหรือว่าแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมาะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ในส่วนของปากนะคะเอาเป็นแบบไหนดี จะเป็นปากหน้าบึ้งก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ งั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะเลือกเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมีบางมุมนะคะของยอนเนี่ยที่เขานะคะดูใจดีนะคะทุกคน ต่อไปนะจ๊ะก็มาดูในส่วนของหน้ากันเลยนะนี่เลย เอาเป็นแบบว่ามีหน้าระเรื่อระเรื่อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันต่อในส่วนของชุดดีกว่านะ ชุดของเขานะคะใส่ชุดนี้เนี่ยเหมือนกับว่าชุดเดรสกระโปรงค่ะทุกคน เอาเป็นแบบไหนกันดีนะเป็นแบบนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ให้มันแบบว่าเป็นสีดำเลยนะทุกคน แล้วก็ถัดไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเอารองเท้านะคะออกกันก่อนเลย เดี๋ยวเรานะคะจะถอดออกก่อนทั้งถุงเท้ารองเท้านะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่จำได้นะคะว่าชุดของเขาเนี่ยมันจะยาวๆไม่เท่ากันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นโบแบบนี้เนี่ยติดเข้าไปนะคะ มันจะได้มีความแบบว่ากระโปรงของเขาเนี่ยดูมีความยาวๆขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะทุกคน คือแบบก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ สถานที่นะคะที่เราจะไปกันก่อนเลยก็คือที่นี่นะจ๊ะเป็นโรงเรียนสอนบัลเล่ต์นั่นเองนะ เขาไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆที่นี่เนี่ยพี่โพนี่นะคะจะเดินตรงมาเนี่ยที่ตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้เลยค่ะเอแต่ว่ามันยังล็อกอยู่นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยให้พี่ผู้ชายคนนี้นะคะเขาเล่นเปียโนเนี่ยอย่างบ้าคลั่งกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะชืบเลยค่ะ เปิดเปียโนมา มีอะไรออกมาหรือเปล่านี่ไง เจอกุญแจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอากุญแจนะคะ มาที่ตรงนี้ละกันนะ นี่เปิดกันไปเลยนะจ๊ะชืบเลยนี่แล้วเดี๋ยวเรานะคะ เปิดออกหุยมีเป็นแบบว่าแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วยทุกคน คืออะไรเอ่ยก็คือว่าคุณยอนะคะเขาเนี่ยจะมีเป็นแบบเหมือนดอกไม้สีทองนะคะ อยู่บนหัวเลยทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ติดแบบนี้ละกัน ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเอารองเท้าที่นี่กันต่อเลยนะ มาแล้วนะจ๊ะขอรองเท้าไปหนึ่งคู่ละกันเนอะไปกันต่อเลยจ้า พี่โพนี่นะคะจะมาต่อเลยที่โรงเรียนที่นี่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินตรงมาเลยออกมาจากห้องนี้ก่อนนะ แล้วก็ตรงมาตรงนี้จ้ะพี่โพนี่นะคะจะเดินตรงไปเนี่ยที่โรงอาหารของโรงเรียนกันเลยนะจ๊ะที่นี่กันเลยชืบเลยนะคะ มาแล้ว แล้วก็เดินตรงมาตรงนี้จ้ะเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะคะเขามีเป็นแบบว่าคุณยายนะคะเขากำลังขายของขายอาหารนั่นเอง ตักอาหารให้หนูๆกันนะจ๊ะเราก็จะเอารองเท้าของเขาเนี่ยมาใส่กันเลยนะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยที่ร้านขายเครื่องสำอางกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีบิ๊กอายนะ แบบนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะจ๊ะเราจะเอาเป็นแบบนี้ละกันใส่เข้าไปเลย แต่ว่าดวงตาของเรานะคะ มันเปลี่ยนสีไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันนะคะที่นี่กันดีกว่า เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ที่ชั้นสามกันเลยค่ะ ชืบชืบชืบนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เลยแล้วก็ คุณพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเนี่ยกำลังใส่ต่างหูเป็นแบบสีทองทองเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะเอามาใส่เลยทุกคนดูเป็นไงคะเพื่อนๆดูเหมือนกับยอหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่ายอนะคะเขาจะมีเป็นต่างหูเนี่ยเป็นแบบสีทองทองกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นเส้นตรงนั่นเองนะคล้ายๆกับเป็นเข็มนะคะพี่โพนี่ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้ละกันนะมีความเหมือนมากๆเลยต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยที่ร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะหยิบเป็นสร้อยคอนะคะไปหนึ่งอันก่อนนะเดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันเลยที่บ้านหลังใหญ่หลังนี้กันเลยจ้า ที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งอยู่นะแล้วเขานะคะก็มีสร้อยคอด้วยค่ะเพื่อนๆนี่เลยเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นสร้อยคอของเขาเนี่ยมาใส่กันดีกว่านะจ๊ะเพราะว่ายอเนี่ยเขาจะมีเป็นการใส่เหมือนกับว่าอะไรที่คอนะคะคล้ายๆกับว่าเป็นสร้อยเป็นเครื่องประดับอะไรแบบนี้นะคะมีความแบบสีทองทองด้วยนะคะเพื่อนๆเอาเป็นแบบนี้ละกันนะยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนสีตากันดีกว่านะจ๊ะเอาเป็นแบบนี้ละกันนะคะมันจะได้แบบว่าเวลาที่เราเนี่ยมองไกลๆใช่ไหมมันจะมีความเป็นแบบสีแดงๆนะคะที่ดวงตาเนอะแล้วก็ต่อไปเลยเรานะคะก็ควรที่จะมีแบบว่าเป็นถุงเท้านะคะยาวๆให้กับเขากันเพราะว่ายอนะคะเขาใส่เป็นแบบรองเท้าเนี่ยที่มันยาวนะคะขึ้นมาเนี่ยเลยหัวเข่ากันไปเลยนะจ๊ะทุกคนเอาเป็นแบบนี้ละกันจะได้เหมือนๆนะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยยอจะมีเป็นถุงมือนะคะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรานะคะเลือกเป็นถุงมือเนี่ยเป็นแบบนี้ละกันนะคะมีความสีดำๆเนอะให้มันแบบว่าเหมือนกับนักฆ่าอะไรแบบนี้นะจ๊ะตอนนี้นะคะก็ยังเหลืออีกตัวละครตัวหนึ่งเลยก็คือลอยฟอร์เจอร์พ่อของน้องอาเนียนั่นเองนะมาเดี๋ยวเรานะคะมาแต่งกันดีกว่านะจ๊ะเปลี่ยนสีผิวเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ดวงตาของเขานะคะมีความแบบว่ามีความฟ้าอมเขียวนะคะเพื่อนๆงั้นเอาเป็นแบบนี้ละกันนะแล้วก็ถัดไปเลยนะคะเอาคิ้วให้เขากันหน่อยดีกว่านะผมของเขานะคะมีความแบบว่าเป็นสีบลอนด์ทองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนสีให้มันเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็เอาผมด้านหลังออกนะจ๊ะผมของเขานะคะเอาเป็นแบบไหนกันดีนะงั้นเราเนี่ยเอาเป็นผมแบบนี้ละกันนะคะจะได้มีความแบบเท่ๆอะไรแบบนี้นะส่วนปากนะคะพี่โพนี่ว่าเราเนี่ยเอาเป็นแบบนี้ดีไหมหรือว่าเอาเป็นแบบนี้ดีเพราะว่าคุณลอยนะคะเขาจะมีความแบบว่าเคร่งขรึมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยก็ยิ้มแย้มนะคะงั้นเอาเป็นปากแบบนี้ละกันนะต่อไปเลยตรงแก้มนะคะพี่โพนี่ก็จะเอาเป็นแบบนี้จะได้มีความแบบว่าหน้าระเรื่อระเรื่อหน่อยๆเนอะแล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นรองเท้านะคะถุงเท้าเนี่ยออกกันก่อนนะจ๊ะแบบนี้กันเลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปแต่งตัวให้เขากันดีกว่านะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเอารองเท้าที่นี่กันก่อนเลยค่ะ ชืบชืบนะคะลอยมาแล้วขอรองเท้าไปหนึ่งคู่ละกันนะจ๊ะนี่เลยแล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีกันต่อเลยจ้าเดี๋ยวเรานะคะจะเอาชุดเนี่ยไปชุดหนึ่งละกันเนอะชืบเลยใส่เข้าไปเลยจ้าแล้วเดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่สถานีรถไฟกันต่อเลยจ้า บอกเลยนะคะทุกคนว่าที่นี่เนี่ยเขามีเป็นชุดสูทด้วยนะนี่เลยเป็นคุณลุงนะคะที่เขาเนี่ยขับนะคะบังคับรถไฟนั่นเองนะเดี๋ยวเรานะคะจะเอาเป็นรองเท้าเนี่ยใส่ให้เขากันนะคะแล้วก็ใส่เป็นรองเท้าให้เราแบบนี้เลยแล้วก็ชุดนะคะใส่ให้คุณลุงเลยหุยคุณลุงนะคะก็ดูมีความแบบว่าเป็นเด็กน้อยขึ้นมาเลยนะจ๊ะนี่เลยพี่โพนี่ก็จะใส่ชุดแล้วนะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะเป็นเสื้อสูทนะจ๊ะทุกคนนี่เลยคุณลอยของเรานะคะก็กลายเป็นแบบว่ามีชุดสูทเท่ๆใส่กันแล้วนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้างสรรพสินค้าชั้นสองกันเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะมากันเนี่ยที่ทางด้านขวาตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นปืนด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยหยิบไปหนึ่งอันนะจ๊ะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขามักจะถือปืนนะคะต่อสู้กับคนร้ายนั่นเองนะเราก็จะเป็นแบบนี้ละกันมันเป็นปืนฉีดน้ำค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะครอบครัวของน้องอาเนียเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีทั้งแม่ยอนะคะคนสวยแบบนี้เลยเหมือนกันไหมจ๊ะเพื่อนๆให้กี่คะแนนนะคะแล้วก็มีเป็นน้องอาเนียนะคะแสนน่ารักสดใสด้วยนะแล้วก็มีเจ้าน้องเพนกวินนะคะเป็นแบบตุ๊กตาของน้องกันเลยแล้วก็นี่นะจ๊ะเป็นแบบคุณพ่อของน้องอาเนียลอยฟอร์เจอร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆเป็นไงจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะบอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบกันนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่โพนี่ด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่พี่โพนี่นะคะลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยค่ะคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ